ยว
อ๋อ แล้ว
แม่ไม่ได้ซ้อม
แม่ไม่ได้ซ้อมแม่ทำไงแล้วแม่ทำไง
คุณแม่ไม่ได้ซ้อม แล้วคุณแม่ทำไง
แม่จับไหว
แม่จับไว้
อ๋อแม่จับไว้ให้คุณพ่อตี
มันเป็นไงลูกลูกเล่าให้พ่อฟังดิลูกมาบอกลูกเป็นไง
แล้วไงต่อ
พูดให้พ่อฟังดิมันทำไงก่อนตอนแรก
แล้วก็นอนบนเตียง แล้วก็โดนถ่ายรูป
บอกพ่อสิ
แล้วไงต่อ
ก็ก็คือหนูไปกินยาที่บ้าน
ไปกินยาที่บ้านเลยเออ
หนูกินอะไรเข้าไปเมื่อกี้เนี่ย
หนูกินเหรียญ
กินเหรียญ
เหรียญ หนูทำไงกินลูกลูกเล่าให้พ่อฟังดิ
หนูก็นอนอมเล่นๆเหรอ
เหรียญมันอยู่ตรงไหน
อยู่ดูถุงแล้ว
ไม่ตอนที่หนูจะเก็บขึ้นมามาอยู่ตรงไหนเหรียญน่ะ
หนูหนูเก็บไม่เป็นอ่ะ
อ๋อหนูรู้ได้ไงว่าหนูกินเหรียญเข้าไปอ่ะ
หนูไม่รู้มันหนูเก็บไม่ได้อ่ะ
อืม
มันติดคอใช่ไหม
หนูบอก หนูมาบอกพ่อใช่ไหม บอกพ่อว่าไงลูก
หนูบอกว่ามันจะไม่อ่ะ
ฮะ
บอกว่ามันจะติดคอมันเจ็บเจ็บใช่ไหม แล้วทำไงแล้วแม่ทำไง
แม่ก็จับไว้
แม่ก็จับไว้แล้วยังไงต่อ แล้วคุณพ่อก็ตีตี เหรอ
แล้วก็ออกก็ออกไม่ได้ เอ็กซเรย์อีกทีอยู่ในพุงซะแล้ว
หนูก็ร้องไห้
หนูก็ร้องไห้จากจากเลยใช่ไหมหนูก็งับมือแม่
อืม
ว้าย
อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยเหรอ
เมื่อคืนที่บ้าน
เหรอ
แล้วตอนคืนลงไปนี่คือมีแบบหายใจสะดุดอะไรไหมคะหรือว่าไม่แค่แบบ
ไม่อะค่ะก็กรีดได้ค่ะ
ก็คืนแล้วกรีดได้
ก็กรีด
กรีดได้
กรีดได้ร้องไห้ได้
อ๋อ ไม่มีเสียงแบบเสียงแหบเหมือนแบบ
แต่ แต่ว่าตอนตอนตอนแรกๆที่มันติดอะค่ะเวลาเขาสั่งน้ำมูกอะ จะสั่งไม่ได้เจ็บ
อืม
อืม
เจ็บอยู่ไหมลูกเจ็บอยู่ไหม
ตอน ตอนที่มันติด
เห็นคุณพ่อคุณแม่เห็นธีมหรือยัง?